สำหรับผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน คุณมีตัวเลือกอัญมณี ประจำเดือนเกิดที่งดงามถึง2ชนิดนั่นคือโทแพสและ Citrine อัญมณีทั้งสองชนิดนี้โดดเด่นด้วยโทนสีที่อบอุ่นคล้ายแสงแดดทั้งสีเหลืองทองสีส้ม และสีน้ำตาล ซึ่งในอดีตความคล้ายคลึงกันนี้ทำให้ผู้คนมักสับสน และเรียกอัญมณีสีเหลืองว่าโทแพสทั้งหมดแต่ในทางอัญมณีศาสตร์ และวิทยาแร่สมัยใหม่อัญมณีทั้งสองชนิดนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เริ่มกันที่โทแพสอัญมณีแห่งเปลวไฟ และความแข็งแกร่งชื่อของโทแพสอาจมาจากคำสันสกฤตว่า topaz ที่แปลว่าไฟ หรือมาจากชื่อเกาะเทพาสในทะเลแดง ในทางวิทยาแร่โทแพสเป็นแร่ในกลุ่มอะลูมิเนียมซิลิเกตที่มีฟลูออรีน และไฮดรอกซิล เป็นส่วนประกอบมีสูตรเคมีคืออลูมิเนียมฟลูออโรไฮดรอกซิลซิลิเกต Al2SiO4FOH2 จุดเด่นที่สุดของโทแพสคือความแข็งแกร่ง โดยมีความแข็งสูงถึงระดับ 8 ตามมาตรวัดของโมสเกล ทำให้ทนทานต่อการขีดข่วนได้ดีเยี่ยม แม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับโทแพสสีเหลืองหรือสีส้มแต่ความจริงแล้วโทแพสมีสีสันหลากหลายมากตั้งแต่สีใสไร้สี สีน้ำตาล สีชมพู สีม่วง และสีแดงที่หายากมาก สีที่มีค่าและเป็นที่ต้องการมากที่สุดคือ Imperial Topaz ซึ่งมีสีส้มอมชมพูอันเป็นเอกลักษณ์เชื่อกันว่าชื่อนี้ มีที่มาจากราชวงศ์รัสเซียในศตวรรษที่ 19 ซึ่งสงวนอัญมณีสีนี้ที่ขุดได้จากเทือกเขาอูรานไว้สำหรับราชวงศ์เท่านั้น ส่วน Blue Topaz หรือโทแพสสีฟ้าที่เราเห็นกันทั่วไปในท้องตลาดแม้จะเป็นที่นิยมอย่างสูง แต่สีฟ้าเหล่านี้เกือบทั้งหมดเกิดจากการนำโทแพสไร้สีไปผ่านกระบวนการฉายรังสี และให้ความร้อนเพื่อสร้างสีฟ้าถาวร อย่างไรก็ตามโทแพสมีจุดอ่อนสำคัญในเชิงโครงสร้างคือมีแนวแตกเรียบ cleavage ที่สมบูรณ์ในทิศทางเดียวหมายความว่าแม้จะแข็งแต่ก็เปราะ และอาจแตกได้ง่ายหากถูกกระแทกในมุมที่ถูกต้อง อัญมณีชนิดที่ 2 คือ Citrine อัญมณีสีแสงตะวันแห่งตระกูลควอตซ์ชื่อของมันมาจากภาษาฝรั่งเศส citron ที่แปลว่ามะนาว Citrine แตกต่างจากโทแพสโดยสิ้นเชิงมันคือแร่ควอตซ์ชนิดหนึ่งมีองค์ประกอบทางเคมีคือซิลิคอนไดออกไซด์ SiO2 เช่นเดียวกับอเมทิสต์หรือควอตซ์สีม่วง Citrine มีความแข็งอยู่ที่ระดับ 7 ตามมาตรวัดของโม ซึ่งทนทานเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และที่สำคัญคือ Citrine ไม่มีแนวแตกเรียบเหมือนโทแพสทำให้มีความทนทานต่อการแตกร้าว toughness ที่ดีกว่า ข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดของ Citrine ในตลาดปัจจุบันคือ Citrine ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นหายากมาก Citrine สีเหลืองทองส่วนใหญ่ที่เราเห็นแท้จริงแล้ว คืออเมทิสต์หรือ smoky quartz ที่ถูกนำไปผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพด้วยความร้อน หรือการเผาความร้อนจะเปลี่ยนสีม่วงหรือสีควันบุหรี่ให้กลายเป็นสีเหลืองทองอย่างถาวร ในอดีต Citrine ถูกขนานนามว่าหินแห่งพ่อค้า The Theft Stone ด้วยความเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง แล้วเราจะเลือกอะไรดีระหว่างโทแพสและ Citrine โทแพสมีความแข็งมากกว่ามีประกายไฟ Brilliance ที่เหนือกว่า และมีความหลากหลายของสีสันให้เลือกรวมถึงสีอิมพีเรียลที่หายากและมีราคาสูง ในขณะที่ Citrine แม้ส่วนใหญ่จะผ่านการเผา แต่ก็มีความทนทานต่อการแตกร้าวได้ดีกว่าใช้งานง่ายกว่า และมักมีราคาย่อมเยากว่าแม้ในขนาดที่ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเลือกโทแพสที่แข็งแกร่ง หรือ Citrine ที่สดใส ทั้งสองต่างก็เป็นตัวแทนที่งดงามของเดือนพฤศจิกายนที่มอบความอบอุ่นความแข็งแกร่ง และความโชคดีให้กับผู้ที่เกิดในเดือนนี้